สัพพโรควินิมุตโต สัพพสันตาปวัตติโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
อยู่เพลอยู่วัดเด้อจ้ามาถวายพระยามเพลเด้อนี่จ้าเด้อสาธุ จ้า
ทำไมเนี่ยมาเขียง
เอาแบ่งออกก็ได้ตัวดักแด้หลายเดิล่ะ
เอามาอาจารย์มาขอขอสิใส่ผ้าเนี่ยมันได้ใส่ตำ
เอาแมลี่เฮ็ดผ้าหยังนี่แมลี่ แมลี่
เอาใส่เพชรจ้า
ผ้าขาวใช้เพนบ่เอาคือบ่แกงแต่ทางนี้คันก็ไปเบิ่งทางนี้ ปาดโธ่ผ้าเพนมื้อนี้มีของหวานมีตำบักหุ่งมีจำบุญเส้น กำลังสิเอาขึ้นไปถวายพระนี่ล่ะจ้า แม่ตึมเฮ็ดมาเพนมื้อนี้วันพระแม่ตึมบ่ขายของแม่ตึมเลยมาเพน มาเฮ็ดแนวกินอยู่เพนอยู่วัดแม่ลี่มีหยังแหน่
มีตำบักฮุงมียำวุ้นเส้น มีดักแด้มีของหวานจ้า
จ้า มีหลายอย่างติจ้า
จ้า
โอ้ยให้เฮาได้บุญหลายๆเนาะแม่ลี่เนาะ
จ้าให้ได้บุญแม่เติมได้บุญได้หลายเด้ออย่าลืม
เออได้บุญนำกันล่ะจ้า
กดไลค์กดแชร์ให้เรานำเด้อ
<laughs> กดค่ากดตะไคร้ติ
จ้าแม่เติมบ้านดอนแคน
<laughs> เอาแม่วิ่งเด้อนี่
เออจ้า
แม่วิ่งเอาบักฮวงมาเสริมบ่จ้า
มาเสริมมันบ่เบิดเลยย้านมันบ่เบิ
จ้า
โอ้ยหลายหลาย
ด มันหลายคนมันจะบ่อิ่ม
แนวกินเฮาบ่อึดดอกอืม มันแต่แซ่บอยู่ดอกเนาะแม่
ไปเติมมาโลดมัน
เอาแม่เกียงเอาหยังมาใส่แม่เกียง
ฮะ
ข้อเราไป
ขอละซองของหวาน
โอ้แม่ไข่กำลังย่อย่ำมาอีกบ่
อันนี้ก็ตักใหญ่
จ้า
ย่ำก็ตัก
เออ
ไปยกยก
พุ่นแม่ค้าการหัวผู้เฮ็ดเนี่ยกิน
เอาเด้ของหวาน
<laughs>
เอาคือไปตัดทั้งเรื่องสิ
เอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เด้อก่อนเด้อจ้าเด้อขอบคุณมากจ้า
เด้อมากินยำแซ่บ
อยู่วัดโนนสว่างสามัคคีจ้า เอาไงเสียงพี่หนามาเถอะแม่
หันไปหันไป
ไปสู่
<laughs> ไงลี่เฮ็ดหยังไงลี่
ดังเอา
กำลังเทเสร็จ
สิเฮ็ดยำวุ้นเส้นบ่จ้า
ย่ำวุ้นเส้นจ้า
โอ้มื้อนี้สิเฮ็ดใส่เพลนี่นี่จ้าสิ
เมื่อนี้ เฮ็ดใส่เพนจ้า
สิเฮ็ดอันยำวุ้นเส้นสิตำบักหุ่งพุ่นน่ะบักหุ่งเฮิมเป็นตาแซ่บคือหยังนี่จ้า
ตำบักหุ่งยำวุ้นเส้น
จ้ามีแม่ใหญ่ลี่แม่ใหญ่แสง แม่ใหญ่แสงก็บ่ปิ้นหน้ามาพุ่นน่ะแม่ใหญ่แปรปิ้นแต่ทางหลังมาดิจะเป็นจังได
จ้า เออ
เออ <laughs> ยายเกียงเฮ็ดหยังยายเกียง
โอ้ได้อันผักหอมมากันแล้ว
ซอยผักหอมให้เพิ่น
เอาบายบักฮวงได้ไหมน่ะเฮ็ดหยังกัน
ใส่ยำ
ผักหอมมันสิใส่วุ้นเส้นนั่น
น่ะ โอ้เพิ่นสิเฮ็ดยำอืมสิเฮ็ดยำปาดแหน่แม่เกียงดินี่
ยำหวานแล้วแล้ว
แม่เกียงกำลังเฮ็ดเป็นแม่ครัวเด้นี่จ้าอันนี้แม่วิ่งดินี่
จ้า
แม่วิ่งแม่วิ่งเฮ็ดหยัง
แล้วแล้วเนาะ
จ้า
จ้า
นางเบิ่งหมู่
เอานางเบิ่งมุงได้เฮ็ดซอยหมู่อยู่ <laughs>
บางเที่ยก็เฮ็ด
แล้วแล้ว
บางเที่ยก็เฮ็ดซอยหมู่อยู่ซอยหอมซอยหัวแครอท
จ้าจับได้แม่นั่นน่ะจับจับซอยหอมได้แม่ล่ะเห็นว่าก็ได้เออ
หอมซอยแล้วแล้วนี่แครอท
แม่วิ่งดินี่แม่วัดดิมันคือกันแม่เกียงคือกัน จ้าทุกมื้อนี้ก็สิ
น้ำใจเขาแม่ตึมเด้อ แม่ตึมมาเฮ็ดซุ
ไล่เราแน่เด้
<laughs> จ้าเออ
มื้อออกตัวออก
อไล่แม่ตุ้มแม่จ้า
คือพระ จ้าสอน
กดแชร์ให้แม่เติมน้ำแน่เด้อจ้า
เออสิตำบักหุ่งต้นนี้จ้าสิตำบักหุ่งเดี๋ยวเฮ็ดตำบักหุ่งแล้วย่อขึ้นไปพาจังสิ ถ่ายคลิปใหม่โอ้ยแม่เสียงเปลี่ยนหน้ามาเลยก็แม่ใหญ่นี่ <laughs> แม่เสียงสิเฮ็ดหยังเนาะแม่เสียง
ไปไปเหี่ยวสิแตก
อ๋อสิผัดเส้นจ้าว่าซั่น <laughs> เอาให้มาเฮ็ดสันการ พู้นเราไปถ่ายชุดมาแล้วเราเฮ็ดอยู่ดอก เราไว้นั่งอันนี้
จดจดจดข้าวเดี๋ยวสิเดี๋ยวเข้าห้องน้ำกันเด้อ
อืม
เดี๋ยวน้ำมันไหล
ตำบักหุ่งบักหุ่งกับบักหุ่งเคิมเป็นตาแซ่บตาแซ่บพุ่นน่ะหลายอย่าง สิผัดเส้นสิตำบักหุ่ง
เอานั่งมือเมีย
แล้วก็สิขัวดักแด้นี่ล่ะจ้า
ตีนั่งมือเมียบ่
เราเมียเหรอ คุณแม่ค้าการหัวก็สิมาสิมาเฮ็ดแนวกินแม่ครัวอยู่นี่เลา
ตี
การมาเฮ็ดยำได้อีล่ะการเฮ็ดหยังมื้อนี้การ
เฮ็ดย่ำให้เพ่นกับตำบักฮุงมาเด้อจ้ามากินเด้อผู้ใดละเบิ่งไลฟ์สดอยู่เนี่ย
จ้า จ้า <laughs>
กันไก่ใส่เนาะปลาเป็น
อืม เอาพ่อใหญ่มาแต่ไสล่ะ โอ้ พาไปเรียนเป็นพระอาจารย์ <laughs> พ่อใหญ่มาพี่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่มานั่งพี่สองพ่อใหญ่เนี่ย
มาเนี่ยเพิ่นอยากให้แต่นั่น
สิเข้ากล้องจักหน่อยจังสิไปถ่ายจังเทิง <laughs> แม่แสงเอาไปหันให้บ่เล่านั่งหันเนี่ย
ลงกล่องมา
กันบ่โลดไปเป็นว่า จัดมันเป็นแนวเป็นพวก
อืม พ่อใหญ่นั่งหันละสิเฮ็ดแนวใส่เพี้ยนสิเฮ็ดยำสู่กินล่ะพ่อใหญ่พ่อใหญ่นั่งหันละ
เส้นใหญ่
พ่อใหญ่นั่งสองพ่อใหญ่นั่นน่ะ
โอ้เพิ่นข้านพ่อผู้ใดไปขอผู้อันที่จัน
หมดว่าลาแล้วเขาจะเล่าออกจากนายก
เพิ่นได้ไปขอไหมติ บอกไม่ให้เป็นไหมเออว่าแล้วว่า
โอ้
ซึ่งไปขอลูกว่าแล้วว่าแต่เราบ่มาหับดอก
โอ้เพิ่นลาออก เออ
มาคือว่านั่นแม่ติ๋มสิเฮ็ดหยัง
สิเอามาตำใส่บักหุ่งต่อพ่อใหญ่พอ มื้อนี้อั่นมันเป็นมื้อจักค่ำพอเฮามื้อนี้วัน
ดับเลย
มันดับติพอ สิบห้าค่ำ มันเป็นวัน
วันอังคารโอ้พุธพุธ
อืมวัน
โอ้ยว่าให้ถือสิวันพุธค่ะ
วันศีลใหญ่ติพ่อใหญ่
พูดวัน
เออ
ศีลใหญ่วันดับ
พ่อใหญ่จำนี่ล่ะสองพ่อใหญ่นี่ล่ะจ้าอยู่วัดนี่ล่ะพุ่นแม่ใหญ่แก้วเรากำลังกินน้ำอยู่พุ่นน่ะ พ่อใหญ่สิเฮ็ดแนวใส่เพลดิมื้อนี้พ่อ
อ่า
ตำบักหุ่งหลายอย่างพุ่นน่ะ
จักพร้อม
เออ
กับไป หานายกเพิ่นพร้อม ที่ได้ของดีมาพร้อม
จ้า ใส่ของดีมาพร้อมติพ่อใหญ่ <laughs>
ห้า ก็หนึ่งห้าแปด
เออ โอ้
เออ แล้วแล้วมันเกิดมากันเนาะอยู่ขันดอกไม้เพิ่นเนี่ย
หมู่พ่อใหญ่มาอั่น เบิ่งอยู่นี่ล่ะมานั่งอยู่นี่ก็เลยถ่ายไลฟ์สดให้พ่อใหญ่
อืม
สิเฮ็ดใส่ผ้าเพนตัวพ่อใหญ่ ให้พ่อใหญ่ไปมนต์พระขึ้นมา
จับ
ฉันเทิงๆพี้เด้อจ้า อืม
จุดเทียนแม่นะจุดหนึ่งจุดธูปแม่น้ำหนึ่งให้เพิ่นมันได้หนึ่ง
พูดไม่
หนึ่งแปดห้าหนึ่งแปดห้า
<laughs>
หนึ่งแปดห้าห้า
สาธุ
แปดห้าหนึ่ง
<laughs>
หนึ่งแปดห้า
อืม
แปดห้าหนึ่งหนึ่งแปดห้านี่
มื้อนี้สิเฮ็ดใส่พระเพลคนก็หลายหลายแม่ออกก็หลายนั่งอยู่ครัวพี่ทันได้ขึ้นไปเทิงศาลาเดะนี่จ้า
อันสี่แปดห้าหนึ่ง ลงมาหนึ่งห้าแปด มันนั่นก็ได้บ่าย
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นประจำวัดนี่ล่ะจ้า
ที่
หลายคนอยู่
เพราะว่ามันว่ามัน
ตำบักหุ่งเฮ็ดยำเฮ็ดหลายอย่าง
ว่ามันโล่มันสิโล่
พู้นแม่ครัวการเลาก็กำลังเฮ็ดอยู่พู้น
บ่ายก็บ่าย มันขึ้น
แล้วว่ามัน
เออ
อืม
เออเห็นไหมว่าเอ้าเหลี่ยมหนัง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 
พ่อใหญ่เว้าจักหน่อยแหน่พ่อใหญ่สิเว้าหยังก็ได้เว้าจักหน่อยแหน่ ฮะ
หาหนึ่งติ
ให้พ่อใหญ่เว้าใช้โทรศัพท์แม่ใหญ่จักหน่อยแหน่
เอาใส่
พอเว้า
พู้นแม่ใหญ่ก็ไปนั่งอยู่หั้นทำไม
นี่นี่ข้างหลังแม่
โอ้
แม่ใหญ่ไปนั่งอยู่หั้นนำเพิ่นแม่นไผซั้นแม่ใหญ่ว่า
เออเว้าก็ไม่เว้าละ
พู้นแม่ใหญ่ไปนั่งอยู่พู้นซั้นอยากเข้าโทรศัพท์นั่นน่ะ
ไผไผที่จะฟังแล้วเว้านี่หัน
ว่ามันสิ
เอาหลายคนสิให้พ่อใหญ่เว้าความเป็นตาเอาจักหน่อยนั่นนะ
ตีโอ้ยเรื่องเก่ากับเลี้ยงนายกเลี้ยงอบตนี่แหละ
<laughs> บ่แล้วพ่อใหญ่เว้าคือวัดเรานี่ล่ะ
ตีโอ้
เลี้ยงวัดตัวทำวัดแบบใดเฮ็ดแบบใดสันตะ
เออ ทำวัด
พ่อใหญ่
เนาะ
<laughs> เออ
ไอ้พ่อใหญ่เว้ากันพ่อใหญ่เว้ากัน
พ่อใหญ่เว้าพ่อใหญ่เว้าจักหน่อยสิถ่ายคลิปเนาะพ่อ
เออพ่อใหญ่การเว้า
เออ
อืมสิเว้าอิหยังก็เว้าโลดพ่อใหญ่เว้ามื้อบุญมื้อนี้เรานี่ล่ะ
มื้อนี้กล่าว วัน เรื่องสิบห้าคำเรียนสิบเนาะเพิ่นก็สิพาลงอบโปก็จะไป
จ้า
เพิ่นสิพาลงอบโปบ้านทับประหัน
จ้า
โอ้บ้านโควิดบ่
แต่ว่าเพิ่นบ่ไปดอก
เดี๋ยวนี้บ่
บ่ไป
อืม
ไปมาบัดเปลี่ยนแล้วบ่ไป
เออเพิ่นบอกแล้วว่าไปว่าโควิดหลาย
ไปโควิด
ว้ายมัน
ก็เลย
หลาย
บ่ไปตา
บ่ไป
บ่ไป
ไปแล้วเนาะ
ว่าซั่นเออ
เออ
อืม
เออ
เพิ่นก็เลยว่าสิบ่ไป
จ้า
วันนี้เขาก็สิมา
ไม่ไปแต่ตะบ้านเฮาก็เป็น
รับศีลแปดอยู่บ้านเฮารับศีลอุโบสถอยู่บ้านเฮานี่ล่ะเพิ่นก็สิพานอนวัด
จ้า อืม มีพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายอยู่
นี่แดงก็นอนมือดอก
จ้า
แล้วพันแล้ว
นอนวัดอยู่
ปานปูบ่มาปูบ้าไปบ่ปูบ่มาที่แม่มื้อนี่ลูกเลยบ่มา
อืม อ้าวขอบคุณพ่อใหญ่หลายเด้อจ้า
เออ ยังยังไปหาผู้บ้านอยู่เด้อฮั่นน่ะ
สาธุเด้อพ่อใหญ่เด้ อ
ผู้บ้านบ้านแล้วมันถ่ายอยู่
จ้าขอบคุณมากจ้า
ไปบ้านกันไปโชคดีโชคดีทุกคน